เคยไหม อยากได้ทั้งประกันชีวิตและลงทุนไปพร้อมๆกัน ผมนี่เจอบ่อย เขาเรียกว่า Unit Link ครับท่าน ง่ายๆ คือ จ่ายเบี้ยประกัน ส่วนหนึ่งเอาไปคุ้มครองชีวิต อีกส่วนเอาไปลงทุน โอ้ ดูดีมีชาติตระกูล แต่เดี๋ยวก่อน คุ้มจริงเหรอ เหมือนซื้อหวยสองต่อปะเนี่ย เพื่อนผมชื่อสมชายเคยถาม เฮ้ย มันดีจริงเปล่าวะ หรือโดนหลอก ผมก็ตอบไป สมชาย ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าไม่เสี่ยงเลยก็ไม่รวยไงเพื่อน Unit Link เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากได้ความคุ้มครองชีวิตแบบจัดเต็ม แถมอยากลองเสี่ยงโชค เอ้ย ลงทุนดูบ้าง แต่ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะจ๊ะ อย่าเชื่อเซลล์ขายประกันมากเกินไป ถามเยอะๆ เปรียบเทียบหลายๆ ที่ อย่างของ Samsung Life ก็มีให้เลือกหลายๆ ลองดูนะ สรุปง่ายๆ Unit Link คือประกันชีวิตที่พ่วงการลงทุน คุ้มไม่คุ้ม ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่คุณรับได้ และความรู้ความเข้าใจในการลงทุนของคุณเอง คิดให้ดีก่อนตัดสินใจ เข้าใจตรงกันนะ บาย